พูดถึงซีไซต์วันนี้เราชวนติดตามความเคลื่อนไหวของภาคพลเมืองที่ร่วมกันเล่าเข้ามา เรื่องที่จะขยายใหญ่วันนี้แน่นอนค่ะเน้นไปที่เรื่องของทรัพยากรซึ่งเป็นโจทย์ร่วมของเราทุกคนเราต้องใช้ทรัพยากรนะคะจุดหนึ่งชวนคุณผู้ชมดูภาพพิกัดในพื้นที่ภาคใต้ค่ะ เราปักหมุดลงพื้นที่ไปที่จังหวัดพัทลุงนะคะหมุดนี้ที่พัทลุงจะเห็นว่าเป็นพิกัดที่อยู่ในเขตทะเลสาบสงขลาค่ะ คุณชัยวันเหมรักษ์นะคะ สื่อพลเมืองในพื้นที่ปักหมุดรายงานพาเราไปดูกิจกรรมนักวิทยาศาสตร์รุ่นเยาว์ค่ะ ลงพื้นที่บริเวณจุดนี้เพื่อที่จะเก็บข้อมูลสำรวจพันธุ์ปลานะคะคุณผู้ชมจุดนี้อยู่ในเขตอนุรักษ์บริเวณสวนพฤกษศาสตร์พนังตุงซึ่งก็อยู่ในเขตของทะเลสาบสงขลาครอบคลุมพื้นที่3จังหวัดในพื้นที่ทะเลสาบสงขลานะคะนครศรีธรรมราชพัทลุงแล้วก็ในพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะพัทลุงอยู่ฝั่งนี้นครศรีธรรมราชอยู่ติดริมทะเลและด้านล่างทะเลสาบสงขลาตรงนั้นก็คือพื้นที่จังหวัดสงขลานะคะลองเช็คเข้าไปดูความสมบูรณ์ในพื้นที่จากภาพนี้ค่ะจุดนี้ถือว่าเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของฝูงโลมาอิรวดีหรือว่าโลมาหัวบาตรนะคะ ปัจจุบันเนี่ยมีรายงานว่าเหลือเพียงแค่ฝูงสุดท้ายอยู่ที่นี่แหละค่ะทะเลสาบสงขลา งานนี้มูลนิธิพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อย ร่วมกันกับเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อยแล้วก็สวนพฤกษศาสตร์พนังตุงนะคะพาเจ้าหน้าที่แล้วก็น้องๆค่ะลงพื้นที่ไปทำกิจกรรมแปลงร่างเป็นนักวิทยาศาสตร์รุ่นเยาว์
ปล่อยไปเลยดีกว่าครับ
ได้แบ่งปันเทคนิคการเก็บข้อมูลชนิดและปริมาณของปลาในทะเลสาบสงขลานะคะจะได้รู้ว่าจุดนั้นมีปลาอยู่มากน้อยแค่ไหนเขาเอาไปทำอะไรกันต่อเดี๋ยวมาเล่ามาขยายให้ฟังแต่ว่าตอนนี้ไปดูภาพกิจกรรมที่ต้องบอกว่าสนุกและน่ารักมากค่ะ
ถ้ามีลูก
การรักษาป่าเหล่านี้ไว้เป็นการรัก
We call ทะเลสาบสงขลา or สงขลา Lake เราพาเด็ก เยาวชนนะครับเด็ก เล็กๆมาเรียนรู้การเป็นนักวิทยาศาสตร์น้อยๆกันนะครับมาเรียนรู้ชนิดของปลา มาเรียนรู้ว่าถ้าเราจะเป็นนักวิจัยในอนาคต เราจะทำอย่างไรบ้างครับก็มาสร้างแรงบันดาลใจให้พวกเด็กๆครับ
ปลากะพง
คือลูกชายอะชอบปลาอยู่แล้ว แล้วก็เหมือนเขาเป็นสิ่งที่เขาชอบอะค่ะ แล้วก็ เหมือนเราไม่เคยพาเขามาเที่ยวแบบนี้เลย เนี่ยเป็นครั้งแรกของน้องค่ะ ค่ะเขาได้เรียนรู้กับธรรมชาติของจริงเลย เราจะไม่ต้องแบบไปหาข้อมูลเพื่ออธิบายอะค่ะ อันนี้คือมันตอบโจทย์ในสิ่งที่เขาอยากรู้ไปเลยอะค่ะ เขาได้รู้ว่าเออวันนี้ปลาขี้ขมปลาเสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้รู้ข้อมูลปลาเพิ่มขึ้นอีกจากเดิมอะค่ะ
อันนี้ปลา
ปรากฏ
กด ที่เราสำรวจพบก็มีหลายชนิดนะครับ แต่ว่าชนิดพันธุ์ที่เด่นๆที่เป็นปลาเศรษฐกิจก็อย่างเช่นปลากดนะครับ ก็มีขนาดใหญ่แล้วก็ พวกปลาที่ท้องถิ่นเรียกว่าปลาขี้ขมนะครับ ก็มีจำนวนค่อนข้างเยอะครับ แล้วก็จะมีพวกปลาหมอช้างเหยียบปลากระพงหินนะครับ แล้วก็ปลาเสือพ่นน้ำ
ก็คือตอนนี้เราอยากจะได้รู้สถานภาพของจำนวนชนิดและก็ปริมาณคร่าวๆของสัตว์น้ำในทะเลสาบสงขลานะครับเพื่อได้ไปผนวกใช้ในการวางแผนการจัดการทะเลสาบสงขลาในอนาคตโดยเฉพาะ ตอนนี้ที่เป็นประเด็นอยู่ก็คือเรื่องโลมาอิรวดีโลมาอิรวดีต้องกินปลาชนิดอื่นสัตว์น้ำชนิดอื่นด้วยเพราะฉะนั้นแหล่งอาหารของเขาก็เป็นสิ่งสำคัญที่เราจะได้เรียนรู้ว่าตอนนี้มันมีเพียงพอด้วยหรือเปล่า นะครับเพื่อถ้าเราจะวางแผนการจัดการทะเลสาบสงขลาหรือว่า สงขลาลากูนนี้มีความยั่งยืนนะครับหรือว่าเราจะรักษาโลมาอิรวดีไว้เราก็ต้องรักษาแหล่งอาหารของเขาด้วย
ชัดเจนว่าเด็กๆได้เรียนรู้ธรรมชาตินะคะ และข้อมูลที่ถูกเก็บรวบรวมจะถูกใช้วางแผนในการจัดการรักษาพื้นที่อาหาร และพื้นที่อนุรักษ์สำหรับโลมาอิลาวรีฝูงสุดท้ายที่ทะเลสาบสงขลานะคะ ซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมทั้งบ้านว่าตอนนี้น่ากังวลนะคะ อยู่ในสถานะใกล้สูญพันธุ์ไปจากประเทศไทยค่ะ ยังอยู่ที่